สวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อมาหลกกาน้ำยายเล่เด้อ กาลกยากยากพี่น้อง กามันขาดหัวโกนเนี่ยนั่งลกเอา ปุ่นคนเก่งสุดดำดำปุ่น ยายบ่เก่งดอกเพราะปานนั่นล่ะ มันลกกาซอยน้องสาว ซอยคู่วาด มันขาดหัวโกนมันอันนี้บ่ได้ ตลกบ่อันนั้นได้ยังมาขาดแต่เว้ย
อ่านี่เนาะขนาดนี้ก็หล่อ
ฮะ
ขนาดนี้เนาะขนาดนี้หล่อ
เออ ลอยมัดบ่
โอ้
ถ้าได้มือละลอยบ่
อร่อยมากเลย มันคงมันมันจะหักไม้ค่ะ
เรียกเก็บประมาณ
หัวละมา
น่าจะของเขาก็บ่ให้ดำ เขาให้แม่โลกกายเขาเลยเอ้ย บ้าแล้วว่า ป้าเลือกเอาไปหาเอา
ไปได้มากเลย
เราเนี่ย
เขาก็ซ้อนได้อยู่ด้วยของเรา
เอ้ยที่เก่าหั่นล่ะ
อันนี้ก็จอดอยู่เปียกว่ามันมีคนดึงหางเอาไว้ แต่มันมีการกระดำได้ถึงเนาะ
ดำดำด้วยด้วย
ไปลบไว้นั่นสิ ก็ลกดอกมันคือกัน กล้าลกยากพี่น้อง กล้ามันขาดหัวโกน เคยได้ยินอยู่ว่าขาดหัวโกน ดึงขึ้นไปได้ก็บ่ได้หักพี่ ขาดปอดปอด นี่ได้ดึงเอาทีละต้นพี่น้อง ดึงทีละต้น โอ้แต่มันกล้าม้วนสิใหญ่ ก็ปกติมันแบบนี้ ได้เนี่ย คือก็เบิ่งมันแล้วเขาก็จากได้อยู่นี่
นกเลยหัวเขาขาวยางหูหู
<laughs>